เขียนกุญแจซอลง่ายๆใน 7 ขั้นตอน สื่อการเรียนรู้เรื่องการเขียนกุญแจซอล กุญแจซอลเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลใช้ในการอ่านเขียนโน้ตเพลง เมื่อต้องเขียนกุญแจซอลใครเคยประสบปัญหาเหล่านี้บ้างครับ รู้สึกว่าการเขียนกุญแจซอลเป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อน เมื่อเขียนแล้วสัดส่วนไม่สวยงาม ตำแหน่งไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดความยุ่งยากในการอ่านโน้ต วิดีโอนี้จะแนะนำการเขียนกุญแจซอลง่ายๆใน 7 ขั้นตอน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ กุญแจซอลจะเขียนบนบรรทัด 5 เส้น โดยเริ่มนับเส้นที่ 1 จากด้านล่างเสมอ 1. เริ่มเขียนหัวกุญแจซอลเป็นเส้นโค้ง ตัดบรรทัดเส้นที่ 2 โดยลากเส้นจากล่างขึ้นบน 2. ลากเส้นโค้งขึ้นไปจรดบรรทัดเส้นที่ 3 แล้วลากต่อลงมายังบรรทัดเส้นที่ 2 3. ลากเส้นโค้งลงมาจรดบรรทัดเส้นที่ 1 แล้วลากต่อขึ้นไปยังบรรทัดเส้นที่ 2 4. ลากเส้นโค้งขึ้นไปยังบรรทัดเส้นที่ 4 เหนือหัวกุญแจ 5. ลากเส้นโค้งขึ้นไปเหนือบรรทัดเส้นที่ 5 แล้วลากโค้งวนกลับลงมายังบรรทัดเส้นที่ 4 โดยมีจุดโค้งกลับอยู่ห่างจากบรรทัดเส้นที่ 5 ระยะห่างประมาณ 1 ช่องบรรทัด 6. ลากเส้นตรงจากบรรทัดเส้นที่ 4 ตัดผ่านหัวกุญแจลงมาใต้บรรทัดเส้นที่ 1 จากนั้นลากเส้นโค้งไปทางซ้ายและวาดวงกลมเพื่อความสวยงาม โดยวงกลมอยู่ห่างจากบรรทัดเส้นที่ 1 ระยะห่างประมาณ 1 ช่องบรรทัด 7. ระบายในวงกลมให้ทึบ มาดูการเขียนกุญแจซอลอย่างต่อเนื่องกันครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้กุญแจซอลที่สวยงามแล้วครับ อย่าลืมฝึกเขียนกุญแจซอลกันบ่อยๆ จนชำนาญนะครับสำหรับวิดีโอการเขียนกุญแจซอลง่ายๆ ใน 7 ขั้นตอนก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ